เราทดลองรีบๆนะ เดี๋ยวอาจารย์มา สเต็ปรถที่ยกมาเท่าๆกัน
จิตนี่ถือว่าขับสบายครับวันนี้จะมี
เฮ้ย ไม่ใช่ โอ้โห ลั่น
บางไหม
ฮะ
บางกริบ
จัดว่าเฉียบ เฉียบเลย คันนี้นะครับ ลูกค้าได้ส่งมาจากจังหวัดระนองนะครับ แต่ลูกค้าได้มีการเขาเรียกว่ามาดูรถกันที่นี่เลย
ใช่
นะครับ ส่งรถมาแล้วก็มาซื้อขายกันที่นี่
ถูกต้อง
ให้เราตรวจเช็คว่าในระบบช่วงล่าง
อืม
พอไหวไหม
คันนี้นะ
ดูแล้วเป็นไง
คันนี้โอ้โห ดูจากสภาพแล้วก็อาจจะต้องมีการทำอีกหลายอย่างเลย
<laughs>
นะครับลูกค้ามีโปรเจกต์ในใจด้วย
ก็ ครับ
นะครับ
มีตัวอย่างมา ก็เลยจากจะให้เรา เห็นเราทำ เอส อาร์ ไฟว์ ไปหลายคัน แล้วก็อยากให้เราจัดทรงในรถสไตล์นี้
ใช่ อ่า ใช่
แต่เราบอกเลยว่ารถเนี่ยต้องบอกนะครับว่า เขารื้อมาแล้ว
อืมเดี๋ยวมาเป็นสภาพนี้เลย
รื้อมาเป็นสภาพนี้เลยอันนี้
อะไรยังไม่ครบ
อันนี้คือเรายังไม่ได้รื้อนะเขารื้อมาให้แล้ว
ไม่ได้รื้อ รื้อหรือหลุด
<laughs> คือต้องบอกก่อนว่า อุปกรณ์ส่วนควบบางอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะหายไปนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เราจะจัดสรรแล้วก็จะเนรมิตคันนี้กลับมาให้
ใช่
เขาเรียกว่า
ให้หล่อ
หล่ออีกครั้งหนึ่งแต่ต้องบอกนะครับว่า
ใช่
จะจบที่ อี พี ที่เท่าไหร่ คันนี้อาจจะเป็น อี พี แรก เริ่มรับเข้า
ใช่ครับ
อาจจะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบ เลยก็ได้
อืม
ว่าจะถึงขั้นตอนไหนและเสร็จตอนไหน
แต่รับประกันเลยว่าหล่อแน่นอน
แล้ว นี่
อืม
สิ่งที่สำคัญเลยครับว่าหล่อแน่นอน
ใช่
<laughs> ก็ฝากนะครับสำหรับคนที่จะติดตาม เอส อาร์ ไฟว์ คันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมี คลิปว่าขั้นตอนการทำจะเป็นแบบไหน แล้วจบๆเลยเนี่ยคันนี้เนี่ยลูกค้า คุยเบื้องต้นแล้วว่า
อืม
จบที่กี่แสนนะครับ
ใช่
ซื้อรถมาไม่เท่าไหร่ แต่จบการทำได้กี่แสน
อ่า ใช่
ฝากติดตามชมด้วยนะครับสำหรับคันนี้ วันนี้นะครับใคร อยากติดตามชมวันนี้นะครับ ฝากติดตามใน JAAF Auto Tire ได้เลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีขอบคุณครับ